สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ ยี่สิบสาม ตุลานะคะ เป็นวันปิยมหาราชนะคะ วันนี้ Ladda อยู่ที่เมืองเบวิกนอร์เวย์นะคะ พาเพื่อนๆมาน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไหว้ท่านด้วยกันนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันที่เงียบเหงานิดหน่อยนะคะ แต่ว่า Ladda ก็มาด้วยใจนะคะ พาเพื่อนๆมาไหว้พระองค์ท่านด้วยใจค่ะ ไปไหว้ท่านด้วยกันค่ะ ลูกหลานมาไหว้ด้วยใจค่ะเสด็จพ่อ ลูกหลานมีดอกไม้ มีผลไม้ แล้วก็เบียร์ที่ยี่ห้อที่มีรถม้านะคะ มาไหว้ด้วยใจค่ะ ขอพรให้ลูกหลานแล้วก็ เอฟ ซี ลูกหลานทุกคนด้วยนะเจ้าค่ะ อันนี้เป็นพวงมาลาจากคณะท่านทูตนะคะ ท่านมาก่อนนะคะ ก็แต่เรามาตรงกับวันก็คือวันนี้ ยี่สิบสาม ตุลาค่ะ ลูกชายมาไหว้ลาก่อนจะกลับไปเมืองไทยนะคะ ลูกก็จะอยู่ไปอยู่เมืองไทยด้วยกันนะคะ สักหกเดือนนะคะ แต่ยังไงลูกก็ยังนับถือเหมือนเดิมนะคะ เสด็จพ่อ เสด็จพ่อท่านเป็นคนมีทรงมีพระเมตตากับลูกหลานทุกๆท่านนะคะ ดูค่ะ ยืนเด่นเป็นสง่าอยู่ริมน้ำเมืองเบวิกนอร์เวย์นี่นะคะ เมืองเบวิกที่ซึ่งเราก็เคยลงคลิปให้ดูหลายคลิปไปแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันปิยมหาราชนะคะ หรือว่าจุฬาลงกรณ์ Memorial Day นะคะ ยี่สิบสาม ตุลาคมค่ะ พระองค์ท่านมีพระราชกรณียกิจมากมายนะคะ ยิ่งเป็นอันดับหนึ่งก็คือการเลิกทาสนะคะ ทำให้ลูกหลานคนไทยได้เป็นไทยมาจนถึงวันนี้นะคะ พระองค์ท่านได้พระนามว่าเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์นะคะ หรือชื่อเต็มว่า สมเด็จพระสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์บดินทรเทพยมหามกุฏบุรุษขัดบุรุษรัตนราชรวิวงศ์วรุษพงศ์บริพัตรสิริวัฒนราชกุมารนะคะ ชื่อยาวมากนะคะท่าน ท่านฉลาดหลักแหลมและสร้างคุณงามความดีให้กับประเทศไทยไว้อย่างมากมายนะคะ ทั้งการรถไฟการไฟฟ้าการประปาทุกอย่างท่านนำพาให้หมดนะคะ ทำให้ประเทศไทยเราเจริญขึ้นเยอะเลยค่ะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะคะ พระปิยมหาราชแปลว่า กษัตริย์ที่อันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยค่ะ พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านมีมากมายนะคะ ทรงให้มีการเลิกทาสและไพร่ในประเทศไทย และการป้องกันการเป็นอาณานิคมของจักรวรรดิฝรั่งเศสและจักรวรรดิอังกฤษนะคะ และได้มีการประกาศออกมาให้มีการนับถือศาสนาโดยอิสระในประเทศไทยด้วยค่ะ นอกนั้นยังได้นำระบบจากทางยุโรปมาใช้ในประเทศไทย ได้แก่การใช้ธนบัตรและเหรียญบาท ใช้ในเขตการปกครองใหม่ มณฑล เทศบาล จังหวัด และอำเภอด้วยนะคะ และยังสร้างทางรถไฟสายแรกคือกรุงเทพถึงอยุธยา เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม รศหนึ่งศูนย์เก้านะคะ
วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสามตุลานะคะ
ซึ่งตรงกับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสามค่ะ
วันปิยมหาราชค่ะ ปิยมหาราชมีความหมายว่า พระกษัตริย์อันเป็นอันทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยนะคะ Laddaพามาน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านนะคะ อันนี้เป็นพวงมาลาจากคณะท่านทูตนะคะ แต่บังเอิญเราไม่มาไม่ทันท่านเพราะไม่ทราบว่าท่านมาค่ะ ก็เลยไม่ได้ภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ Ladda มาด้วยใจ มาด้วยใจเต็มร้อยค่ะ พาเพื่อนๆมาไหว้ท่านนะคะ ได้ผลไม้ดอกไม้มาฝากนะคะท่าน ซึ่งวันนี้ที่ไทยเราก็เป็นวันหยุดราชการนะคะ หน้าหนาวแล้วดอกไม้ดอกกุหลาบก็ไปแล้วนะคะ ก็จะต้องอ่าไปตามวาระเขาแต่ว่าซัมเมอร์ปีหน้าเขาก็จะขึ้นมาใหม่ค่ะ น้อมรำลึกพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแห่งราชอาณาจักรสยามนะคะ ซึ่งท่านเสด็จมาที่นี่รศร้อยยี่สิบหก หรือรศหนึ่งสองหก พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบค่ะ ก็ร้อยสิบเจ็ดปีปีนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ
ย้อนเข้าไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะ นอกนี้พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านนะคะ ก็ยังได้ก่อตั้งการประปา การไฟฟ้า ไปรษณีย์โทรเลข โทรศัพท์ การสื่อสาร การรถไฟ ส่วนการคมนาคม และให้มีการขุดลอกคลองหลายแห่ง เช่น คลองประเวศบุรีรมย์ คลองสำโรง คลองแสนแสบนะคะ คลองแสนแสบก็ขุดในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ และอีกหลายๆอย่างนะคะ ดูใบไม้ฤดูใบไม้ร่วงยังสวยงามอยู่นะคะที่นี่ ก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พามาไหว้น้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าที่เมืองเบวิก นอร์เวย์นะคะ ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Ladda ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำงานคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ค่ะ จะได้ชมคลิปสวยๆ งามๆ ในนอร์เวย์และเมืองไทยนะคะ สำหรับคลิปนี้บายบายค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณที่รับชมทุกท่านนะคะ ขอให้มีความสุขมีการชมคลิปนี้ อ่า อย่างมีความสุขนะคะ ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน หนาวค่ะหนาว